ปลาร้าสารอาหารเยอะที่หลายคนยังไม่รู้ เมื่อเอ่ยถึงอาหารดังจากท้องถิ่นอีสาน เมนูปลาร้าจัดอยู่ถือว่าเป็นเมนู superfood ของคนไทย แล้วเพื่อนๆทราบไหมคะว่าเมนูปลาร้าเนี่ยยังเป็นเมนูที่ให้สารอาหารครบทั้ง 5 หมู่ วันนี้หลีจะพามาดูว่า ปลาร้าสารอาหารเยอะที่หลายคนยังไม่รู้มีอะไรบ้าง 1. โปรตีนสูง โปรตีนที่ได้จากการหมักเป็นปลาร้า เมื่อถูกหมักนานๆ โปรตีนนั้นจะถูกย่อยเป็นอณูที่เล็กลงทำให้เรากินปลาร้าไปแล้วเนี่ยย่อยง่าย เช่น ถ้าเรานำปลาช่อนมาทำเป็นปลาร้าเนี่ยจะได้โปรตีนสูงถึง 17.97%ถือได้ว่าเป็นโปรตีนที่สูงกว่าเนื้อหมูที่เราทานเป็นประจำ 2. กรดไขมันดี เจ้าตัวปลาร้าเนี่ยมีกรดไขมันดีที่จำเป็นต่อร่างกาย กรดไขมันดีจะช่วยบำรุงส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะระบบสมอง เจ้าตัวไขมันดียังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดหลอดเลือดอุดตันด้วย 3. โอเมก้า 3 ปลาร้ามีกรดโอเมก้า 3 เยอะมาก ไอ้ตัวเจ้าตัวโอเมก้า 3 เนี่ยมันช่วยยับยั้งการเกาะตัวของเกล็ดเลือด ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลติแคลเซียมสูง เพราะในขั้นตอนของการทำปลาร้าเนี่ยต้องหมักทั้งก้างปลาทำให้ทุกส่วนของปลารวมถึงน้ำปลาร้ามีแคลเซียมที่สูง ช่วยให้กระดูกแข็งแรง 5. โปรไบโอติกเยอะ ในปลาร้ามีโปรไบโอติกสูงมาก ช่วยลดปัญหาอาการท้องผูกในผู้สูงอายุ ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน ช่วยลดปัญหาลำไส้อักเสบอีกด้วย 6. คาร์โบไฮเดรตช่วยทำให้ร่างกายมีพลังงานทำให้ไม่เหนื่อยง่าย 7. วิตามินเยอะ ไม่น่าเชื่อว่าในปลาร้ามีวิตามินต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A ช่วยเรื่องสายตา วิตามิน B1 ช่วยเรื่องเหน็บชา และยังมีวิตามิน B2 ช่วยต้านอนุมูลอิสระ 8 ธาตุเหล็ก ปลาร้าถือเป็นหนึ่งเมนูที่มีธาตุเหล็กสูง ช่วยบำรุงเลือดทำให้เหมาะกับคนที่เป็นโรคโลหิตจาง แนะนำกินปลาร้าสุกดีกว่า ปลอดภัยที่สุด ความรู้สุขภาพดีๆ มีเยอะแยะชอบไหมคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม บาย